คนที่เป็น Covert Narcissist หรือคนที่ซ่อนเร้นความหลงตัวเองนะครับ เขาจะเล่นกับคนใกล้ชิดด้วยการบงการควบคุมโดยทำให้รู้สึกผิด Covert มันเป็นอะไรที่ซ่อนเร้น ดูยาก ไม่รู้แรงขับเคลื่อนภายใน และ present ตัวเองเป็นคนดีที่น่าสงสาร ในขณะเดียวกันก็ซ่อนเร้นความสำคัญตัวเกินความเป็นจริง ซ่อนเร้นความเปราะบาง ความไวต่อคำพูดที่ดูปกติ แต่โกรธไม่พอใจ เราซ่อนไว้โดยแสดงออกด้วยการบึ้งตึง Covert Narcissist อธิบายถึงบุคคลที่มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบหลงตัวเองนะครับ หรือ เอ็น พี ดี แต่ไม่ได้แสดงความ โอ อาร์ ออกมา และนี่ทำให้นักจิตวิทยาเชื่อมโยงอาการไม่ได้นะครับ นักวิจัยมีแนวโน้มที่จะใช้คำว่า VulnerableNarcissist เปราะบางหลงตัวเอง เนื่องจากผู้ที่เป็น เอ็น พี ดี ประเภทย่อยนี้จะดูเหมือนเปราะบางขาดความมั่นใจในตัวเอง Covert Narcissist มักจะคาดหวังให้คนอื่นเขาเข้ามาปรนนิบัติ แสดงความบึ้งตึงไม่พอใจไปซะทุกอย่าง อิจฉา มองความสำเร็จของคนอื่นคือเรื่องบังเอิญ หรือเป็นเรื่องโชคดี ไม่ได้มาจากความพยายามของเขาจริงๆ คนใกล้ชิดจะรู้ดีว่าเขาชอบวิจารณ์คนอื่น เหยียดหยามไม่ให้ค่า ตัดสินทุกสิ่งรอบตัว โทษคุณในเรื่องต่างๆ โทษคุณที่คุณไม่ช่วยเขา โทษคุณที่คุณให้คำแนะนำเขา ตัดสินคุณด้วยคำพูด ก้าวร้าวแฝงที่ฟังดูน่าเจ็บใจ และใช้ภาษากายที่ดูไม่พึงพอใจ และกลับชอบออกความเห็นแรงๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่กำลังคุกรุ่น ความขัดแย้งต่างๆ ข่าวดราม่าต่างๆ เขาจะออกความเห็นอย่างรุนแรงนะฮะ และเปลี่ยนโหมดกลับมาเป็นเหยื่อ เป็นคนดีในที่สาธารณะ คนนอกมักจะมองว่าเขาเป็นคนดี เป็นที่รักและดูน่าสงสาร ความสัมพันธ์กับ Covert Narcissist จะเต็มไปด้วยความไม่จริงใจและการเสแสร้งเป็นหลัก เขาจะดูไม่เหมือน GrandioseNarcissist เลย เขาจะดูขี้อาย ไม่ชอบเข้าสังคมด้วยซ้ำ ซึ่งความแตกต่างจากคนขี้อายทั่วๆไปก็คือ สมมติว่าคุณอยู่ในงานเลี้ยงนะครับ คนขี้อายมักจะพยายามบังคับตัวเองให้ทำท่าทางปกติ พูดคุยปกติเพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกต แต่ Covert Narcissist จะดูบึ้งตึงจนน่าสะดุดตา และมีท่าทีดูถูกดูแคลนงานเลี้ยงนั้น หรือผู้คนที่อยู่ในงานเลี้ยงนั้นด้วย อารมณ์ทางลบจะเป็นตัวแยก Covert ออกจาก Narcissist ประเภทอื่นๆนะครับ ในช่วง Love Bombing นะครับ เขาจะจูนเข้าหาคุณในเชิงลึกแบบเงียบๆ วางท่าเล็กน้อยนะครับ และชอบ present ตัวเองเป็น do gooder ผู้กระทำดีนะครับ เขามักจะดูอ่อนแอมากๆ ซึ่งนี่จะทำให้คุณอาสาพยายามเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ ยิ่งถ้าหากคุณเป็น empath นะครับ คือคนที่ใส่ใจความรู้สึกคนอื่น คุณจะยิ่งดึงดูด Covert Narcissist เข้ามา และเมื่อคุณพยายามให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาแก่เขา มันจะดีขึ้นชั่วคราว แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นคนที่ดูเศร้าและบึ้งตึงเหมือนเดิม นอกจากคำปรึกษาของคุณดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเขาเท่าไหร่นักนะครับ เขากลับมีปฏิกิริยาโกรธเคืองไม่เห็นด้วยกับคำพูดที่คุณไม่รู้ว่าพูดผิดอะไรนะครับ และจะทำให้คุณรู้สึกผิดที่คุณพูดออกไป และกลับมาโทษตัวเอง และเมื่อคุณรู้จักเขาไปสักพักนะครับ คุณจะรู้สึกว่า เขาแทบจะจดคะแนนการทำดีของเขาไว้เลย และพยายามให้คุณทำอะไรให้เขากลับ คุณจะรู้สึกว่าลึกๆ เขาไม่ได้ดีเหมือนที่เขา present ตัวเองออกมานะครับ และเต็มไปด้วยการเสแสร้งและไม่จริงใจ พฤติกรรม passive aggressive ก้าวร้าวแฝง พบได้บ่อยมากนะครับใน covert narcissist คำพูดประเภทที่ว่าถึงแม้ว่าบ้านเธอจะมองว่าเธอไม่ฉลาด แต่ฉันว่าเธอฉลาดนะ ฉันว่าเธอเป็นคนดีนะ ถึงแม้หลาย ๆ คนจะไม่ชอบเธอก็ตาม คำพูดที่ทิ้งให้คุณคิดต่อ แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนไปถึงที่จะนำมาเป็นเรื่องขุ่นเคืองได้นะครับ เพราะว่า covert narcissist พร้อมที่จะแสดงความอ่อนแอออกมาให้ผู้คนรอบข้างเห็นหงายไพ่ความเป็นเหยื่อที่มาพร้อมกับภาพลักษณ์ผู้ทำดีอย่างแนบเนียนนะ คุณมักจะไม่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้จาก GrandioseNarcissist คน โอ อาร์ หลงตัวเอง Covert Narcissist ถูกนักจิตวิทยามองว่าเขาจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตมากๆนะครับ เพราะพิษที่คุณได้รับอย่างต่อเนื่อง เพราะเมื่อคุณเข้าไปมีสัมพันธ์กับเขา เขาจะจับคุณแยกออกมาจากสังคมรอบตัวคุณ แล้วคุณต้องคอยดูแลเขาตลอด โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกเลยว่านี่คือการล้ำเส้นมาใช้เวลาของคุณเพื่อโฟกัสมาที่ตัวเขาเองนะ และเมื่อถึงเวลาที่เขาควบคุมคุณหนักมาก ๆ คุณจะรู้สึกถึงการบงการอย่างหนักหน่วง gaslight invalidate ควบคุมจับตามองคุณอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าคุณจะออกไปไหน คุณจะมาตอนไหน ตั้งคำถามทุกด้านในชีวิตของคุณ หรืออาจจะใช้สมุนลิงบินนะครับ flying monkeys ในการช่วยหาข้อมูล คุณจะไม่สามารถออกมาจากความสัมพันธ์ได้นะครับ เพราะว่าคุณจะรู้สึกผิดที่เป็นฝ่ายทิ้งเขา คนที่มีคนในครอบครัวเป็น covert narcissist เขามักจะเคยชินในการคอยแก้ปัญหา และอำนวยความสะดวก และยากมากที่มันจะเปลี่ยนการแก้ปัญหานั้นเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์จริง ๆ ต่อเขาได้นะ สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าหากคุณหยุดที่จะให้ความช่วยเหลือเขา พวกเขาจะหงายไพ่ความเป็นเหยื่อ ยิ่งกลายเป็นบึ้งตึง และแสดงความเป็นเหยื่อมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ดรรามานีบอกว่า คุณมักจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงจาก covert narcissist เลยถ้าเขาเข้ามาบำบัด คุณจะไม่เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ วิธีรับมือกับ covert narcissist จะเหมือนกับ narcissist ประเภทอื่น ๆ เลยนะครับ เข้าใจพฤติกรรม ยอมรับความเจ็บปวดที่รู้สึกคาดหวังอะไรที่เป็นจริง ไม่แชร์เรื่องส่วนตัว ไม่ปะทะ ไม่อธิบายตัวเอง เยียวยาตัวเอง เพื่อขจัดความรู้สึกผิดเรื้อรังในตัวคุณ หรืออาจจะหาข้อมูลเทคนิคการเยียวยา ผู้บำบัดที่เข้าใจเรื่อง toxic กับ healthy relationship เข้าใจรูปแบบการทำร้ายข่มเหง ช่วยคุณพัฒนา boundaries และความนับถือในตัวเอง